ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็จะมาสรุปกาชา ต้นเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็วันนี้ถ้าเสียงแปลกไงก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมอยู่ที่บ้านอยู่นะโหโอ้โห ร้อนมากอากาศ ต้องเปิดพัดลม สองสาม ตัวเลยทีเดียวนะ โอ้โห มันร้อนเกินนะ อ่ะ เราไม่พูดถึงไม่พูดถึงตรงนี้แล้วกันเสียเวลานะครับผม ป่ะเรามาเริ่มกันที่ ตู้กันก่อนเลยนะผม มันเป็นตู้ Arrancar นะผมไม่ limit นะ Arrancar มาติดกันเลยสองตู้นะครับผม เป็น รอบนี้เป็นเอสปาด้านะ รอบแล้วเป็น Arrancar พวกฟรันเชียนเฉยๆนะ ตอนนี้เป็นออริทอล่าเนลแล้วก็ซาเอลอพอลโลนะผม เป็นสามตัวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะผม อืม แต่ก่อนเราจะมาพูดถึงตัว สามตัวนี้ผมขอ แจ้งอันนี้ก่อนละกัน มันเป็นสิ่งที่น่าจะสำคัญที่สุดในเดือนนี้นะ <laughs> ตู้พันปีตัวนี้นะผม step แรกฟรีนะผม นี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะ ก็ใครที่ยังไม่มีสามตัวนี้ก็สามารถเปิดได้เลยนะผม ถ้าไม่กลัว สิ้นเดือนนี้มันจะมีอะไรนะผม สิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ยนะ กลางเดือนกับสิ้นเดือนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนึงเนาะสำหรับตู้กลางเดือนกับสิ้นเดือน นะครับ อ่ะ อ่ะ เรามาเปิดให้ดูก่อน สำหรับตู้นี้นะ เทสดวงกันไปเลย น่าจะเกลือนะผมว่า โอเค ก็ใครที่ไม่มีสามตัวนี้ก็สามารถเปิดได้เลยเนาะ เนี่ย หลังตู้ก็ไม่ได้แย่นะ มีมาสกิที่เป็นตัว auto อีกหนึ่งตัว แล้วก็ยามะ บังไคเท่ๆนะผมหล่อเท่นะผม ซุยฟงก็เอาไว้ตีหอ ได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังมีด่านที่จำเป็นต้องใช้อยู่ ส่วนไอเซนก็ชาร์จเท่ๆสามครั้งเท่ๆนะผม เอาเอาเอามาปัดเท่ๆเฉยๆอ่ะ มันแค่เท่นะ ตัวที่เก่งก็จะมีแค่สามตัวหน้าแล้วก็มาสกินะ นอกนั้นก็คือเฉพาะทางหมดเลยนะครับ ก็เก็บสะสมกันได้นะ โดยเฉพาะอิจิโกะเก่งมากเลยนะครับผม อ่ะ กลายไอเป็นไอตู้นี้เป็นไฮไลท์ไปซะละ อ่ะ เอาเอาเอาตู้นี้ก่อนนะครับผม ตู้สิ้นเดือน หรือต้นเดือนนี่แหละ ผมเรียกตู้ต้นเดือนแล้วกัน อ่ะ ก็ตู้นี้ก็จะมาวันที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับผม อ่า เรามาดูกันก่อนเลยนะ ก็สามตัวนี้โดยรวมผมคิดว่ามันค่อนข้างเก่งนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะ ก็คือตัวของเนลนะครับผม สั้นๆได้ใจความนะครับผม สาย skill ระยะประชิดนะผม ทุก attack มีหรือทุก skill นะผม มีติดสถานะอ่อนแรงนะครับผม และก็ มีความแรง skill อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ผู้สังหารเป็นไร้สังกัด ลิงก์เป็นลด cooldown สิบสอง เปอร์ skill ติดตัวเป็นเก้าฮิปตาหนึ่ง มีรีเลือด ยี่สิบ ผ่านด่าน แล้วก็ ทะลุหลบทุกเผ่านะครับ อาบิก็จะเป็น skill กว้าง ยี่สิบ hit skill บวกสอง สองเลยเหรอ แล้วก็ มีความแรงท่าไม้ตาย สี่สิบ เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก ห้า วิ แล้วก็ damage ใส่ตัวที่ติดอ่อนแรงแรงขึ้นอีก สี่สิบ เปอร์ มี Marauder ด้วย มีตีตี ตีทะลุหลบพวกมอนใต้ดินเนาะ ตีทะลุตัวมุดเนาะ กันสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนะ มี drop น้ำหอมเล็กอีก มีเพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับสีเขียวอีกนะ โอ้โห เจ๊แก เลยครับว่าตัวพรีเมียมไปแล้วนะสำหรับเนล ส่วน skill ก็ไม่พลิกโผนะผมโคตรเก่งนะครับผม <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ เคแลบเขาค่อนข้างรักนะ มันมันต้องได้ใช้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ถึงขั้นว่าจะจำเป็นจะต้องมีซะทีเดียวนะ ใครที่อวยก็สามารถเปิดได้นะผม เก่งด้วยนะ เป็นตัว skill ที่ค่อนข้างแรง skill หนึ่งก็เป็น beam ไปข้างหน้า skill สองก็เป็น skill ไปข้างหน้าเหมือนกันแรงด้วยนะครับผม skill สามก็ทั้งจอนะครับผม แล้วก็เจ๊แกมีติดสถานะ และใส่ศัตรูแรงขึ้นอีกนะครับผม มี Marauder ตีทะลุกาด แล้วก็ตัวอันนั้นอ่ะไอพวก barrier กันนะผม กันสายตีระยะประชิดนะครับผม อืม ดีมากนะครับผมสำหรับตัวนี้ เป็นเป็นตัวพรีเมียมที่ไม่ใช่พรีเมียมอีกต่อไปนะผม <laughs> โคตรดีนะครับผม อ่ะ เรามาดูตัวที่สองกันเลยนะครับผม เป็นซาเอลมั้ง โอ้โห ยาวจังอะพี่ อ่ะ ซาเอลอพอลโล เป็นสาย skill ระยะประชิดนะผม ทุก skill มีติดสถานะ พิษแล้วก็แผลฉกรรจ์นะครับผม มี skill ใหม่ก็คือ damage ของแผลฉกรรจ์ใส่ศัตรูแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill ติดตัวก็คือมีโอกาสการติดสถานะพิษแล้วก็แผลฉกรรจ์พร้อมกันในทุกๆห้าวินะผม เหมือนยามะนะที่ติดสถานะอ่อนแรงแล้วก็ไฟนะผม ยามะเขียวเนาะ แล้วก็ มี อ๋อโอเค มีโอกาสการติดสถานะของสีม่วงอาไออารันคาสีม่วงเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม อารันคาสีม่วงได้รับ เพิ่มโอกาสการติดสถานะเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม โอ้โห ตัวบั๊กปะเนี่ย มีความแรง skill อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบหก ผู้สังหารมนุษย์นะ มี อ๋อ มันเป็นลิงก์เลยเหรอ ลิงก์ก็คือ damage ใส่ damage ของไอแผลฉกรรจ์ใส่ศัตรูแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้ อืม แล้วก็มี skill ติดตัวเป็น ทะลุการ์ดเนาะ guard break มี อ่า ไอติดสถานะ แผลฉกรรจ์กับพิษทุกๆห้าวิด้วยนะ แล้วก็มี กันสถานะแผลฉกรรจ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาบิก็เป็นตีแรงขึ้น ยี่สิบ skill กว้างขึ้น ยี่สิบ skill แรงขึ้น สี่สิบ มี hit skill อีกหนึ่ง มี ultimate skill แรงขึ้นอีก สี่สิบ เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก สอง วินะ เพิ่มโอกาสการติดสถานะของสีม่วงอลันคาไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี damage พิษ แรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะใส่ศัตรูเนาะ กระพริบตาอีกหนึ่ง แล้วก็ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาเหมือนจะขยับ <coughs> ไอ้พวก ลด cooldown ไปอยู่ด้านล่างแทนแล้ว แล้วก็เอาลิงก์มาเป็นพวก buff เอ่อ พวกสถานะเนาะ สำหรับตัวนี้ก็เอาไปใส่ให้ตัวที่ติดสถานะแผลฉกรรจ์แรงที่สุดนะครับผม เป็นลิงก์ได้โอเคนะครับผม แต่พี่แกก็เล่นค่อนข้างโหดนะ เป็นเหมือนโลกะพาราเมียที่อัปเกรดเข้ามานะครับผม มันโลกะพาราเมียมัน skill หนึ่งมันเป็นผักนะ ไอตัวนี้มันไม่ใช่เนาะ ไอตัวนี้มันเป็น skill ไปข้างหน้าเฉยๆนะครับผม ก็ดีกว่าโลกะพาราเมียนิดนึงนะ แต่พี่แกเป็นสาย เอ่อ ผมว่าเป็นสายติดสถานะมากกว่านะฮะ ลงหอค่อนข้างเก่งเลยครับตัวนี้เนาะ แล้วก็ skill สองพี่แกเป็น vortex ตามล่า แต่ว่ามันไม่ระเบิดครั้งแรก แล้วก็ skill สามเป็นทั้งจอเหมือนเดิมนะครับผม ค่อนข้างดีนะผม ตัวนี้ดีมากนะผม ให้มายาวเหยียดนะผม เหมือนเป็นตัว buff ด้วย แล้วก็เป็นตัว ลิงก์ไปซะด้วยนะครับผม ก็โอเคนะครับผม สำหรับซาเอลอาพอลโล โคตรโคตรดีเลยนะ ตัวสุดท้ายของเราก็คือ นออิทอล่าเนาะ สำหรับตัวนี้เป็นสายตี ระยะประชิดเนาะ แล้วก็ตีเป็นสายตีปกติด้วยนะผม ทุก skill ติดสถานะอ่อนแรง มีพลังโจมตีที่ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ผู้สังหารอารันคาเนาะ ส่วนลิงก์เป็น ลดความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ติดตัวเป็นก้าวพริบตาบวกหนึ่ง มี super armor แล้วก็กันสถานะ แช่แข็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาบิก็จะเป็น เพิ่มระยะการโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีตีปกติแรงขึ้นอีก ห้าสิบ มีฮิตกันตีปกติบวกอีกหนึ่ง มีความแรง skill อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาสการติดสถานะอีก ห้า วิ แล้วก็ damage ใส่ตัวที่ติดสถานะอ่อนแรงแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี มีทีมนะผมทั้งทีมสีเขียว Arrancar ตีปกติแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage กิลรวมกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตัวนี้ตีกิลชัดเจนนะครับไม่มีอะไรเยอะนะ ก็ตีปกติโง่ๆเลยไม่มีอะไรเลยนะแต่พี่แกมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ skill พี่แกพอพอแรงพอจะเคลียร์สักหนึ่ง wave ได้นะครับ ก็มันให้ ไอตัวของ skill แรงขึ้นอีกตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมที่ตัว skill บางตัวยังไม่มีเลยนะ ถ้าใส่ ถ้าถ้าไปเล่นสาย skill นี่ผมว่าอาจจะแรงอยู่นะ แต่ผมผิดหวังตรงที่มันให้ตีปกติ ฮิตตีปกติน้อยไปนิดนึงเนาะ เป็นจากหนึ่งน่าจะเป็นสองนะ เพราะว่าตัว Arrancar ตอนนี้นี่คือสาย skill บึ้มกันทั้งบ้านนะผมไม่แทบไม่ต้องใช้พี่เกเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเป็น hit skill บวกสองพี่แกอาจจะเอาไปลง พี วี พี ได้อีกเนาะ แต่แล้วก็กิลก็จะดีขึ้นด้วยนะ ก็ไม่แปลกหรอกผมว่ามันเป็นตัวธรรมดาด้วยแหละมันมันมันก็ให้มาแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะ ก็ไม่ได้แย่นะผมสำหรับนออิทอร่าเนาะ มันก็เป็น skill ก็เชิมๆหน่อยนะผมว่ามันเป็น skill ไปข้างหน้าหมดเลยเนาะ ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับนออิทอร่า ก็กลางๆไม่ค่อยเก่งมากเนาะ ส่วน หลังตู้ก็เป็นพรีเมียมหมดเลยแถวบนนะครับผมแถวล่างเป็น อายาคาชิเนาะ ก็ใครไม่มีก็ ก็สอยได้นะผมมัน หลังตู้นี่มันมันไม่ได้แย่นะ มันมีตัวที่ดีอยู่อย่างพี่โรสที่เป็นตัว drop แล้วก็ เอ่อชินจิแล้วก็ มีลิซ่าที่เป็น drop น้ำหอมด้วยที่ดีนะ แล้วก็ rate drop ก็เหมือนเดิม สี่จุดห้า หนึ่งจุดห้า นะผม โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่นะใครแต่ใครจะเปิดไม่ผมไม่มีปัญหานะมันมันใช้ได้อยู่นะสำหรับตัวมันนะตัวสามตัวนี้มันมันมันไม่ได้แย่นะ มันโอเคแต่ว่า ลองคิดดูแล้วกันว่ากลางเดือนกับสิ้นเดือนคุณจะไปเจอเจออะไรบ้างเนาะ <coughs> โดยเฉพาะเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นชุดว่ายน้ำ อยู่แล้วนะครับผม ไม่ใช่มีโอกาสแหละมันควรจะเป็นชุดว่ายน้ำนะ แล้วก็ในกลุ่มเหมือนเขาพูดคุยกันว่าอาจจะมีแบบ พวกพันปีมาอย่างเงี้ยเออ มีโอกาสเป็นไปได้นะผม ใครที่ไม่สนใจก็ไม่ต้องเปิดนะครับผม ดองเพชรเอาไว้ไปเปิดพันปีดีกว่านะไปเปิดเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนในก็จะนั่นแล้ว ฉลองครบรอบแปดปีแล้วนะครับผม เก็บไว้ไม่ได้เสียหายนะผมตัวนี้พวกนี้มันหลุดเลทจากตั๋วได้นะผม มันไม่จำเป็นต้อง ต้องมีแบบมัดแฮปขนาดนั้นเนาะ ส่วน ข่าวอื่นๆก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ มันก็เฉยๆนะช่วงนี้มันเป็น Dead Week นะผมมันตั้งแต่ไอ้พวก Arrancar มามันก็คือ Dead Week มาตั้งแต่ช่วงนั้นนะ นี่ก็ dead น่าจะ dead ไปหนึ่งเดือนนะผมกลางเดือนอาจจะมีอะไรดีอยู่นะผมว่า หรือไม่มันอาจจะกักแบบพรีเมียมสามตู้ติดแบบแบบรอบรอบก่อนหน้านี้นะผมจนคนแบบล่วงหายตายจากไปหมด <laughs> ครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper ด้วยครับผม ก็มีอะไรพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผม ถ้ามีโอกาสนะผมตอนนี้ผมขอตัวไปพักร้อนก่อนแล้วกันไม่ไหวละร้อนเกินนะผมไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ